ท่านครับในส่วนของเมื่อวานนี้ท่านได้รับรายงานจากกมค.ยังครับเกี่ยวกับเรื่องหมายเรียกของท่านรองสุรเชษฐ์ครับ
พี่ได้รับรายงานแล้ว แล้วก็ ทีนี้พี่ส่งให้นอครับนอเป็นผู้พิจารณาพนักงานสอบสวนเป็นผู้ ส่งกลับไปให้นอแล้วครับเราไม่ได้มีตั้ง หัวหน้าพลเอกอะไรไม่ได้ไปก็นอพนักงานสอบสวนตามปวิเขาสามารถดำเนินการได้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ครับ
ของนครบาลให้ท่านผบ.ให้ผบชนเป็นผู้รับผิดชอบไปแล้วนะครับบชนก็จะรับต่อไปครับ
หมายถึงว่าได้ระบุตัวตนไหมว่าใครหรือว่าให้ทาง
ไม่พนักงานสอบสวนเขามีอำนาจตามปวิอยู่แล้วครับเพราะคดีมันแยกกันอยู่นะ
ก็ให้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในสน.เตาปูนใช่ไหม
ใช่ครับ ในสน.ตะปูแล้วก็มีรองถ้าพี่จำไม่ผิดมีรองตีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหัวหน้าในพนักงานสอบสวนดูแลมันแยกกับคดีของรองธนา นะครับมันกับตลแยกกันครับอันนั้นเป็นคดีของบชนครับ
ครับท่านได้เซ็นหนังสือไปแล้ว
ครับ เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนมาตอนเย็นเพราะมันต้องประมวลให้เรียบร้อยนะครับ ครับ
อ๋อ
พี่พยายามทำให้เป็นธรรมทุกฝ่าย
ครับ
นะครับพี่ไม่ได้ เราเป็นหัวหน้าหน่วยองค์กรทำอะไรต้องสามารถ ให้ตรวจสอบได้ให้ความเป็นธรรม
ครับ
ทั้งตัวผู้ถูกร้องผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็ ตัวเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนด้วยเพราะมันจะเป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนจะต้องถาม
ครับ
นะครับ
ส่วนในวันนี้
มันจะนี้ยังครับยังครับมันเป็นความผิดส่วนบุคคลเดี๋ยวยังไม่ได้พิจารณารอพนักงานสอบสวนแล้วปปช.ก็ว่ากันตอนนี้ก็ยังมีปัญหากัน ยังกันอยู่ในเรื่องของการพิจารณาปปช.
สำหรับในคดีของเตาปูนเนี่ยหากพบว่าการสอบสวนแล้วไปเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยโอกาสที่มันจะต้องส่งไปปปช.มีไหมท่าน
ก็มีโอกาสเป็นครับเมื่อวานผมเห็นหนังสือตัวหนึ่ง น่าจะเป็น DSI ก็ขอข้อมูลตัวนี้มาก็มีได้หลายหลายหน่วยที่ให้ความสนใจเพราะมันเป็นคดีที่ ถือเป็นคดีที่มีความสนใจของพี่น้องประชาชนเยอะแล้วมูลค่า ยอดเงินมันก็ความเสียหายมันค่อนข้างจะเยอะ นะครับก็เดี๋ยวขอพิจารณาอีกทีหนึ่งพี่เพิ่งเห็นหนังสือเขายังไม่ได้ส่งมายังมาให้พี่นะครับมีอะไรก็จะให้โฆษก แถลงให้น้องๆได้ทราบพี่น้องประชาชนก็จะได้ทราบด้วย
แต่ยืนยันนะตอนนี้คือพนักงานสอบสวนยังต้องดำเนินการ
ใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวรอออกหมายเรียกนั้นเดี๋ยวเขาคงรายงานพี่มาพี่เพิ่งส่งหนังสือกลับไปเมื่อคืนประมาณตอนสัก2 ทุ่มที่พี่น้องสื่อมวลชนถามพี่ว่าวันนี้เมื่อวานพี่จะส่งก็ให้ประมวลให้กมค.ขึ้นมาดูพิจารณาหลายขั้นตอนทีมกฎหมายต้องมาดูด้วยแล้วก็มีความเห็นตรงกันพี่ไม่ได้มีการตัดสินใจจากพี่คนเดียวนะครับเพื่อให้เป็นภาพรวมที่ดี ครับ
ในวันนี้มีการชี้แจงของทีมทนายรองสุรเชษฐ์ดูแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องหรืออะไรเป็นเส้นทางเก่าๆยืนยันว่าท่านรองสุรเชษฐ์บริสุทธิ์แต่กลับมาทิ้งบอมว่ามีพลตำรวจ
ใช่ อ๋อ
ต่อเต่า
พี่ถามว่าพี่คุยกับทีมงานของพี่โจ๊กไหมก็มีการคุยกันหลายหลายอย่าง คือทิ้งบอมก็พี่บอกแล้วว่า เส้นทางการเงินพวกนี้นะครับมันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดคนจะทำอะไรก็ได้ นะที่จะบอกว่าเส้นทางนี้การใช้จ่ายส่วนตัวเหมือนพี่น้องนักข่าวถ้ามีบัญชีอันหนึ่งมันแตกไปญาติพี่น้องเราโอนเงินให้ พี่น้องเราให้ญาติเรามันก็เป็นการค่าใช้จ่ายส่วนตัวมันเป็นเส้นทางการเงินแต่เส้นทางพวกนี้มันมีสิ่งไหนไหมที่มันเป็นเกี่ยวกับบัญชีม้าหรือเกี่ยวกับความผิดที่เกี่ยวกับเว็บพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆที่มันมาเชื่อมโยงอันนั้นเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วมันไม่มีทางที่จะแก้ได้หรอกอันนี้นะ
แต่มันลักษณะเป็นการกล่าวอ้างว่าลองฟอฟัน มีการทำธุรกรรม โยงไปยังญาติพี่น้องนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
อ๋ออันนั้นก็ไปอันนี้เราต้องตรวจสอบก็ข้อมูลตัวเนี้ยเอามาพี่ก็เดี๋ยวให้ทีมงานว่าข้อมูลตัวเนี้ยเอามาจากไหน ถูกไหมครับข้อมูลนี้ผ่านการ ตรวจสอบการทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมเพราะมันมีขั้นตอนของการทำข้อมูลเส้นทางการเงินเนี่ยพวกนี้ทำถูกต้องไหมถ้าเขาได้มาอย่างถูกต้องหรือมีอะไรเราก็ส่งคนไปตรวจสอบแล้วเอาข้อมูลพวกนี้มาตรวจสอบถ้ามันเป็นจริงพวกนี้พี่บอกแล้วไงว่ามันเป็นเส้นทางวิทยาศาสตร์คุณก็ต้องตอบประเด็นที่ข้อสงสัยใช่ไหมถ้าเราตอบได้มันก็คือตอบได้
แต่กล่าวอ้างว่าบุคคลเหล่านี้มันไปเกี่ยวพันกับเว็บพนันแต่พนักงานสอบสวนกลับไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มคนเหล่านี้เพียงแต่ว่ามาเลือกแจ้งข้อกล่าวหากับรองสุรเชษฐ์
อันนี้เราก็ต้องไปตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวดูที่ว่าจะดำเนินการยังไงเรามีทีมที่เราต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้พี่ต้องสั่งไปตรวจสอบเรื่องข้อร้องเรียนของทีมทนายอยู่แล้วแล้วก็ต้องอาจจะต้องเชิญทีมทนายที่มีการพูดเรื่องนี้เอามาแต่ก็ถ้าระบุมาเลยคือถ้าคิดว่ามันผิดจริงหรือว่ามั่นใจ คุณก็ระบุมาเลยใช่ไหม มากล่าวอ้างเนี่ยมันทำให้เขาเรียกว่า ความด้อยค่าทางสังคมมันไม่ถูกหรอกแล้วพูดก็พูดกันมันมาเลยสมมติว่าใครผิด เส้นทางการเงินมันเป็นหลักฐานสำคัญ จะมี4เส้นก็ร้องเข้ามาเราก็ดำเนินการตรวจสอบให้ทั้งหมดก็ให้เวลาพี่ตรวจสอบก่อนนะพี่ก็เพิ่งฟัง
โดยเฉพาะผู้การนำเกียรติระบุว่าพันตำรวจเอกดอเด็กมีการ ทำผิดกฎหมายแล้วโอนสตังไปให้นายตำรวจหญิงสองท่านที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในการกระทำความผิด
ดอเด็กไหนอะใครดอเด็ก
พันตำรวจเอกดอเด็ก
ก็ดอเด็ก ก็นี่ไงก็บอกเลยก็พี่นำเกียรติท่านผู้การนำเกียรติก็ต้องบอกเลยว่าดอเด็กเนี่ยใครพี่ก็บอกได้กอไก่ดอเด็กงอหนูท่านถ้าคิดว่าพยานหลักฐานมันชัดเจน ก็ว่ากันมามันก็ต้องมีการตรวจสอบอยู่แล้วข้อมูลพวกนี้
โดย
ใช่ไหม
ระบุถึงขั้น มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ คนตำรวจ อักษรย่อต่อเต่า
ใครก็กล่าวอ้างได้นะก็บอกมาถ้าทางชัดเจนก็ว่ากันมาเลยพวกนี้มันตรวจสอบได้ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เราต้องมาตรวจสอบอยู่แล้วนะ
แต่การที่มองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเลือกปฏิบัติเฉพาะ พนักงานสอบสวนเลือกปฏิบัติเฉพาะกลุ่มคนบางกลุ่มแต่ไม่กระทำงานบางกลุ่มเนี่ยตรงนี้เราถึงทำ
ก็อันนี้ก็เราต้องเรียกพนักงานสอบสวนก็ต้องดูว่าใช่ไหมว่าเราก็ต้องเรียกมาสำนวนคดีก็ต้องมาคุยกันว่ามันมีไม้เส้นทางอื่นเราต้องตรวจสอบให้หมดเดี๋ยวถ้ามีหน่วยงานไหนหรือจะเลลงไปตรวจสอบพี่ต้องเรียกมาดูอยู่แล้วเดี๋ยวจะให้เขารายงานก่อนพี่ยังไม่ได้รับรายงานเลยก็ได้ฟังข่าวมาตั้งแต่เช้าพี่ยังไม่ได้ฟังอะไรเลย ขอให้ได้รายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวพี่แจ้งอีกทีหนึ่งละกัน
ที่ผ่านมาเนี่ยทางเจเลมีการตรวจสอบ140 ล้านตอนนั้นท่านได้สั่งตั้งตรวจสอบข้อเท็จจริงไปมีการรายงานให้ท่านอย่างไร
คือตอนนี้ชุดพี่อ้อกำลังสรุปสำนวนคดีเพราะทำกับอัยการคดีอุ้มหายกำลังทำอยู่คิดว่าน่าจะอาทิตย์นี้น่าเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวรอรายงานก่อนนี้ยังไม่ได้รายงานขึ้นมานะเดี๋ยว
ส่วนความขัดแย้งเบื้องต้นเนี่ยเขาระบุว่ามูลเหตุผู้การนำเกียรติระบุว่ามันเป็นเรื่องของ140 ล้านเป็นเรื่องของกำนันนกและเป็นเรื่องของ
ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวเลยครับเพราะว่า กำนันนกเนี่ยบชก.ทำนั่นพี่อ้อชุดพี่อ้อเป็นคนไปทำ140 ล้านมันหลักฐานมันชัดเจนพี่บอกว่าใครผิดก็ว่าไปตามพยานหลักฐานเราไม่มีการกลั่นแกล้งใคร ใช่ไหมพยานหลักฐานมันชัดเจนครับยังไงก็ต้องต่อสู้ในถ้าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ต่อสู้ในชั้นศาลกระบวนการยุติธรรมมีขั้นตอนอยู่ ของพวกนี้มันกลั่นแกล้งกันไม่ได้หรอกมันจะกลั่นแกล้งเพื่ออะไรพี่ถาม ยิ่งตัวพี่จะไปกลั่นแกล้งอะไรพี่เป็นผบ.พี่จะกลั่นแกล้งเพื่ออะไรพี่ถามเลยนะมันไม่มีหรอกครับแล้วขนาดพี่ถึงมองหรือว่าจะเอาพลตำรวจเอกไปเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนซึ่งทุกคนแคนดิเดตพี่ยังมองถึงตรงนี้ว่ามันก็จะไม่ยุติธรรมกับผู้ถูกร้องใช่ไหมเพราะว่าเอาพลตำรวจเอกทุกคนแคนดิเดตหมดมันก็จะความไอ้ตัวก็แคนดิเดตถ้าทำเขาได้ก็ทำอย่างเงี้ยไม่เอาพี่ถึงพิจารณาหลายหลายมิติมากเพื่อให้ความเป็นธรรมทุกอย่าง
หมายความว่าท่านต้องการว่าถ้ามีข้อมูลอะไรที่ออกมาเลยพร้อมตรวจสอบ
ใช่ใช่ใช่พร้อมเราพร้อมตรวจสอบอยู่แล้วใช่ครับแล้วทำให้สังคมมองแล้วองค์กรตำรวจมันจะอยู่ไงหลายเรื่องที่พี่ถึงบอกพี่ก็คิดเหมือนพี่โจ๊กเอาหัวสมองไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับไปทำเรื่องพี่น้องเดือดร้อนอีกตั้งเยอะที่ข้าราชการตำรวจเดือดร้อนอีกตั้งเยอะจะทำยังไงปัญหาอีกตั้งเยอะแยะนะครับเรื่องนี้มันควรจะเป็นเรื่องในองค์กรก็ว่าไปพยานหลักฐานในกระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปสู้กันด้วยพยานหลักฐานแต่อย่ามาทำให้มันเป็น
ไม่ใช่มาพูดลอยๆอย่างนี้
ปัญหาของสำนักงานไม่ใช่ปัญหา เมื่อวานพี่น้องสื่อมวลชนถามว่ามันทำให้สำนักงานแตกมันจะแตกยังไงองค์กรนี้มันเป็นองค์กรที่สืบทอดมานานมันจะต้องดำรงคงอยู่ครับแต่การที่เราจะ mindset คนของเราให้ทำให้เป็นองค์กรเป็นบ้านเนี่ยจะทำยังไงมันเป็นหน้าที่ของพี่ที่เป็นพ่อบ้านพี่อาจจะเป็นกระโถนรองรับ ทุกอย่างขยะสิ่งสวัสดิคุณก็ต้องใส่มาในกระโถนพี่ก็ต้องเปื้อนบ้างใช่ไหมแต่มันกำลังทำให้บ้านสะอาด แล้วเขามาพี่ก็บอกว่าจะกระแทกอะไรจะอะไรพี่มาพี่รับหมดเพราะพี่เป็น หัวหน้าองค์กรพี่แอนอกรับถ้าพี่ผิดพี่ก็แอนอกรับพี่บริหารราชการไม่ดีพี่ก็แอนอกรับพี่ไม่ได้หลบเลี่ยงไปไหนนะ
ตอนนี้ส่วนตัวท่านหวั่นไหวไหมกับการที่เหมือนว่ากระแสเนี่ยมันพยายามที่จะโจมตีตัวท่านในลักษณะของการ
โอ้ พี่ไม่เคยทุกข์เลยนะเราเห็นพี่ เห็นพี่มานานพี่เคยทุกข์อะไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปวันนี้เหลืออีก195วันในห้องพี่มีนาฬิกาที่ นับลดถอยหลังเป็นวัน พี่ทำทุกวันให้มันดีทำเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อสำนักงานแห่งชาติให้มันดีทุกวันพี่กำลังหว่านข้าว พี่กำลังหว่านข้าวโพดพี่ต้องได้กินข้าวในข้าวโพดในทุกวันพี่ไม่ได้หว่านมายาลาใครหว่านมายาลาก็รอเหยียบนะ นั่นคือสัจธรรมแห่งธรรมะ
ขอบคุณครับ
มากครับ
ค่ะ